แล้วก็ใส่น้ำเนี่ยเปรียบเทียบกับไม่ได้ใส่ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย3ตันต่อไร่ นะครับก็คือเปรียบเทียบกันในแปลงเดียวกันนะครับถ้าทำกิจกรรมนี้ผลผลิตเราจะเพิ่มอย่างน้อย3ตันต่อไร่ครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับจากการทดลองนะครับ อันนี้เครื่องมือตัวต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมตัวที่2นะครับหลังจากที่เราผ่ากอไปแล้วนะครับเราก็จะใช้เครื่องคลุกใบอ้อยนะครับคลุกใบนะครับ คลุกใบก็ทำหน้าที่ในการคลุกใบให้ลงไปอยู่ในดินนะครับโดยที่เราจะคลุกแค่ลึกประมาณแค่ไม่เกิน10เซนเท่านั้นเองเพราะถ้าคลุกลึกกว่านี้ปุ๊บเดี๋ยวอ้อยเราจะเป็นร่องลึกเวลาเราใช้รถคีบหรือรถตัดจะทำงานไม่ได้นะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือถ้าคลุกลึกกว่านี้เวลาเกิดถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกเกิด ferment ก็คือเกิดการย่อยสลายของใบนะครับมันจะร้อนใต้ดินนะครับแล้วอ้อยเราจะเหลืองหมดนะครับแล้วก็จะไม่โตด้วยนะครับดังนั้น คุณกิโดบอกว่าต้องคลุกแค่ไม่เกิน10เซนนะครับเพราะเกิดไม่เกิน10เซนดังนั้นถ้า10เซนเนี่ยดินมันจะไม่มากดินจะไม่เยอะดังนั้นเวลาคลุกครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าดินจะขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับดังนั้นเครื่องมือตัวนี้แนะนำว่าถ้าจะให้ดีคลุก2ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยหลังจากที่เราผ่ากอนะครับพอผ่านไปอีก1เดือนมาคลุกอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อผ่านไปเดือนหนึ่งเนี่ยเวลามีใบมันมีดินอยู่ด้านบนนะครับใบมันจะย่อยสลายเร็วเวลาเจอน้ำค้างก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยใบมันจะผุเร็วพอมาคลุกอีกเดือนหนึ่งมาคลุกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเหลือเห็นแต่ดินเลย นะครับใบเราจะแทบเหลือเห็นเหลือน้อยมากเลยครับเพราะว่าใบมันมีความชื้นแล้วก็มันจะผุไปนะครับมันจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้เราได้กินในระดับความลึกแค่10เซนนะครับแล้วข้อดีคือยังสามารถใส่ปุ๋ยข้างแถวได้ด้วยเพราะตัวนี้มันมีถังปุ๋ยด้วยนะครับสามารถใส่ปุ๋ยข้างแถวโดยปกติเราจะใช้ปุ๋ยที่ภาคกลางจะเป็น2100 24S ใส่ข้างแถวนะครับไร่หนึ่งประมาณ35กิโลกรัมนะครับ35กิโลกรัมด้วยใส่ปุ๋ยข้างแถวแต่เป็นการใส่ครั้งที่2นะครับครั้งแรกเราจะไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะเนื่องจากว่าครั้งแรกเนี่ยใบมันหนามากเราจะไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเราจะมาใส่ครั้งที่2ก็คือหลังจากที่เราคลุกไปแล้ว30วันเราจะมาใส่ปุ๋ยในครั้งที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตัวที่2ครับส่วนกิจกรรมตัวที่3ก็จะเป็นMPI ฝังปุ๋ยครับตัวด้านซ้ายมือสุดนะครับตัวซ้ายมือสุดก็จะทำหน้าที่หลังจากที่ตัดเรากิจกรรมต่อจากตัวที่2ได้เลยนะครับแล้วก็มาตัวที่3ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการฝังปุ๋ยแล้วก็ระเบิดดินดาน นะครับดินดานมาจากไหนดินดานอันที่1คือมาจากรถตัด รถบรรทุกนะครับรถคีบนะครับรถไถที่เราไถระหว่างปีแล้วก็ที่แน่ๆดินดานมาจากน้ำฝนนะครับฝนที่เรามันตกชะเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะทำให้เกิดดินดานดินดานเยอะๆปุ๊บรากจะออกไปหาปุ๋ยไม่ได้เมื่อมันออกไปหาปุ๋ยไม่ได้ระบบรากไม่แข็งแรงอ้อยตอเราก็จะได้ผลผลิตน้อยนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการระเบิดดินดาน ในร่องอ้อยนะครับ ไม่ใช่ในแถวอ้อยในร่องอ้อยนะครับ ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 เซนนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยลงไปฝังอยู่ข้างล่างนะครับ ปุ๋ยตัวนี้เราก็จะให้ใส่อยู่ในประมาณไร่หนึ่งประมาณ 50-70 กิโลกรัมนะครับ ถ้ารวม 3 กิจกรรมอันนี้แล้ว ปุ๋ยทั้งหมดเท่ากับ 2 กระสอบพอดีนะครับ ก็คือผ่ากอเราจะลง 15 กิโลนะครับ ถ้าเป็นคลุกใบ 35 นะครับ ก็รวมเป็น 1 กระสอบนะครับ แล้วก็ MPI อีก 1 กระสอบ รวมแล้วทั้ง 3 กิจกรรมนี่ก็คือ 2 กระสอบพอดีนะครับ เราจะคำนวณไว้อย่างนั้นนะครับ MPI ก็จะทำหน้าที่ในการทั้งมีถ้าเราไม่ต้องกลัวนะครับ มีใบกลัวจะติดขา ripper ไม่ต้องกลัว เพราะว่าข้างหน้าจะมีจานตัดใบก่อน เป็นตัวแหวกนะครับ ตัดใบเศษวัชพืชก่อนนะครับ แล้วก็จะมีขา ripper มีระเบิดดินดานนะครับ เล็บก็จะเปลี่ยนได้นะครับ สามารถจะเปลี่ยนให้เล็บแคบได้ เล็บใหญ่ได้นะครับ อันนี้ก็จะในกรณีที่เราใช้รถตัด เราก็จะใช้เป็นเล็บปีกกว้าง เพราะว่าเนื่องจากรถตัดเนี่ย น้ำหนักเขาเยอะแล้วก็ล้อ10 ล้อเขากว้างนะครับ ก็จะเหยียบดินแน่นกว้างมากนะครับ ถ้าเราใช้เล็บแคบเนี่ยการระเบิดดินดานจะไม่ถึงโคนอ้อยนะครับรากก็จะออกมากินปุ๋ยไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นก็จะใช้เล็บปีกกว้างนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวลูกกลิ้งบดอัดทำให้ดินมันป่นนะครับ เพื่อปิดความชื้น ไม่ให้ปุ๋ยที่เราใส่ฝังเอาไว้ประมาณระดับ 25-30 เซนระเหยออกมาได้นะครับ ดังนั้นเราจะไม่มีการใส่ปุ๋ยในหน้าฝนอีก นะครับ กิจกรรมหน้าฝนเนี่ยในเรื่องของปุ๋ยจะไม่มีนะครับ เราจะใส่เสร็จตั้งแต่หน้าแล้ง เรียกว่าถ้าเราตัดภายใน 7 วันเนี่ยเราจะต้องใส่ปุ๋ยให้เสร็จพอดี นะครับ ในภาคกลางตอนนี้ก็คือหมายความว่าถ้าเราตัดปุ๊บเนี่ยภายใน 7 วันเราจะเริ่มเห็นทิวอ้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามีใบนะครับ เราจะเริ่มเห็นทิวอ้อยนิดๆ เราก็จะเริ่มกิจกรรมในการผ่ากอนะครับ พอผ่ากอเสร็จปุ๊บก็มาคลุกใบ พอคลุกใบเสร็จปุ๊บก็เอา MPI มาต่อ นะครับ ดังนั้นถ้าเรามีรถไถ3คันทำวันเดียวกันได้เลย3คันนะครับสามารถทำต่อเนื่องกันได้เลยนะครับ ก็คือผ่ากอออกไปก่อน นำหน้าไปนะครับ แล้วก็เอาเครื่องคลุกใบตามนะครับ พอคลุกใบตามไปปุ๊บสักพักก็เอา MPI ตัวฝังปุ๋ยฝังตามได้เลย เรียกว่าสามารถทำ3กิจกรรมได้ให้เสร็จภายในวันเดียวกันได้เลยนะครับ วันหนึ่งสามารถทำงานได้อย่างน้อยนะครับ อย่างคลุกใบนี่วันละ30 ไร่นะครับ หลายคนอาจจะบอกโอ้โห ทำไมมาแนะนำเครื่องมือตั้งเยอะแยะที่บ้านไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะขนาดนี้นะครับจะต้องเรียนก่อนว่าต้นทุนในการทำกิจกรรมนะครับ อย่างผ่ากอนะครับ จะใช้น้ำมันอยู่ประมาณ2 ลิตรครึ่ง นะครับ ต่อไร่นะครับ2 ลิตรครึ่งต่อไร่ก็ตกประมาณทั้งค่าคนขับด้วยก็ประมาณ100 บาทนะครับ ส่วนคลุกใบจะอยู่ที่ประมาณ3 ลิตร นะครับ น้ำมันดีเซลประมาณ3 ลิตรนะครับ ถ้าอยู่รวมทั้งคนขับด้วยต้นทุนก็อยู่ประมาณ110 บาทนะครับ ส่วนMPI นะครับจะอยู่ที่ประมาณ4 ลิตร เนื่องจากว่าเป็นขา ripper นะครับ4 ลิตรนะครับ จะใช้น้ำมันประมาณ4 ลิตร ต้นทุนก็จะอยู่ประมาณ150 บาท นะครับ ถ้ารวมกันแล้วทั้ง 3-4 กิจกรรมนี้ ต้นทุนอยู่ที่ไม่เกิน500 บาท นะครับ ที่เราพูดกันว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยต้นทุนในการทำงานจริง ๆ อยู่ในไร่ไม่เกิน 500 บาทเองนะครับ อันนี้คือต้นทุนจริงนะครับ ส่วนต้นทุนรับจ้างนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีกิจกรรมอย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องเผาใบ นะครับ ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ดีต่อธรรมชาติด้วย แล้วเราก็ยังมีแมลงตัวห้ำตัวเบียนที่คอยอยู่ในใต้ใบทำมาคอยจัดการ ถ้ากรณีที่มีหนอนกอลง แมลงพวกนี้ก็จะคอยจัดการให้เราทำให้โรคระบาดไม่รุนแรงนะครับ แมลงไม่เข้ามาจัดการ แล้วก็ทำให้ผลผลิตเราเยอะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไร่อ้อย แล้วผลผลิตเราก็จะดี นะครับ ผลผลิตอย่างดีอย่างต่อเนื่อง ถ้าดินเราดีแล้ว เราสามารถเก็บอ้อยตอเราได้ถึง 10 ตอ นะครับ จากกิจกรรมที่เราเคยทำที่เพชรบูรณ์นะครับ เราสามารถเก็บอ้อยตอได้ถึง 10 ปี นะครับ ดูแลแบบดีๆอย่างเงี้ยนะครับ 10 ปีเนี่ยบางคนอาจจะมองโอ้ยผมก็เก็บได้มันคงจะเหลือแค่ 5 ตัน 3 ตันไม่ใช่นะครับ ปีสุดท้ายเนี่ยตอที่ 10เนี่ยเรายังตัดได้ตั้งเกือบ 12 ตันต่อไร่นะครับ อันนี้เราก็ยืนยันได้เลยว่าถ้าเรากิจกรรมเราดี ผลผลิตเราดีเนี่ยเราสามารถเก็บต่อได้นานๆเนี่ยต้นทุนเราก็ถูกนะครับ เรากำไรเราก็จะเยอะ เพราะทุกคนก็จะทราบอยู่ว่ากำไรอ้อยสูงสุดอยู่ที่อ้อยตอไม่ได้อยู่ที่อ้อยใหม่ ถูกไหมครับ ถ้าเราดูแลอ้อยตอเราดี เราก็จะสามารถเก็บตอเราได้